สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนนะในช่วงเช้าของเรานะพี่ๆลองดูนะนะในช่วงเช้านี้อย่าพลาดโดยเด็ดขาดนะครับนะพระจี๊ดทั้งนั้นเลยพี่นะครับเด็ดเด็ดเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ๆท่านใดที่ชอบองค์ไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยพี่นันในรอบเช้าของเรานะครับมีอะไรพี่ๆได้รับชมบ้างนะครับรายการแรกนะครับรายการแรกพี่ๆเลยดีกว่านะครับเปิดประเดิมไปด้วยนะพี่นะนะเป็นพระร่วงอุ้มบาทนะครับส่วนตัวดูเป็นของสุโขทัยนะเนี่ยเป็นเนื้อดินสุโขทัยเลยพี่นะครับเอ่อพระดูง่ายสบายตาดีพี่นะครับเช้าเช้านะอ่าเป็นพระที่ดูง่ายและสบายตาดีพี่ดูเนื้อเดี๋ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมอุ้มบาทเดิมๆพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทอันนี้เลยพี่แนวชีราชหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอม องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชพี่นะหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมคือสภาพก็อาจจะผ่านการใช้มาบ้างครับพี่นะครับแต่เนื้อแบบนี้ดูง่ายดีพี่นะครับใช่ไหมเนื้อแบบนี้ดูง่ายดีพี่เอาสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแบบเบาๆไปเลยพี่นะครับนะเบาๆไปเลยพี่นะครับองค์นี้ อุ้ยครูสลอดครับพี่พี่ดูพิมพ์ดิพี่ดูพิมพ์ดูเนื้อดูส่วนทรงองค์เอวที่เป็นธรรมชาตินะครับนะเนื้อความเก่าความแห้งคราบ เห็นไหมพี่นี่คือธรรมชาติพระนะพี่นะเนี่ยครับพี่ดูคราบได้เลยเคยครับรากเคยเคยไล่พี่พี่ได้รับชมนะครับสำหรับครูสลอดครับพี่นะครับหลวงพ่อปานนะ สามร้อยบาท นะครับบอกแล้วราคาแบบเช้าๆพี่เป็นราคาที่น่าตื่นเต้นนะครับองค์นี้พี่นับพุทธกวักนะแต่เป็นกวักเล็กนี่เป็นไงพี่นะครับหลวงพ่อทบดูง่ายไหม เนี่ย นะค่าเบ้าเดิมๆเลยพี่นะครับดูง่ายสบายตาดีพี่นะครับค่าเบ้าเดิมๆดูง่ายสบายตาตะไบนี่จมและกลืนลงไปหมดแล้ว สามร้อยบาทแนวนะสามร้อยบาทเนี่ยพี่พุทธกวักเล็กนะแล้วก็องค์นี้พี่นะพระรอดองค์นี้เขาลงรักไว้พี่นะครับเออลงรักหรือเคลือบลงรักลงรักนี่แหละพี่ เห็นไหมอันนี้เป็นพระรอดนะสวยพี่นะครับเส้นสายรายยันเขาคมชัดลึกครับพี่ดำเนื้อแห้งมาก สามร้อยบาท เนี่ยพี่พี่สามร้อยบาทอีกเช่นเคยเนี่ยครับจัดได้จัดไปแล้วกันนะครับนางพระยาครับพี่นี่ดูเนื้อเนี่ยนี่เอาออกเขียวแล้วดูเนื้อเห็นไหมนี่คือการใช้งานจริงนะเนี่ยสำหรับนางพญานะดูเนื้อเป็นชั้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 นนะพี่ นี่คือร่องรอยการใช้งานจริง สามร้อยบาท เนี่ยครับสามร้อยบาทแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่ ท้อจุด นะครับหลวงปู่ทวดนะดูดิอันนี้บล็อกนี้มีเส้นผ่าที่แตกออกมาเห็นไหมนะครับหลวงปู่ทวดที่พี่หลังหนังสือสวยมากดูหนังสือเป็นแท่งแท่งแท่งเลยอะ เนี่ยครับหนังสือเป็นแท่งเลยพี่ สามร้อยบาท โหราคาแบบเนาะราคาแบบอมยิ้มเลยเออราคาแบบอมยิ้มกันเลยพี่นะครับนะบอกเลยว่ากรุบกริบมาก นี่องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นหลวงพ่อจาดนะ นะครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับพี่นะเป็นรูปหล่อ เห็นไหม นี่มีโค้ดนะด้านล่างอ่ะ สามร้อยบาทนะครับมีโค้ดด้านล่างก็เอาแค่สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็น โอ้นี่สวยมากครับพี่นี่ครับเออองค์นี้สวยมากดูดิพระได้เดิมเนี่ย อันนี้บางขุนพรหมนะ นะครับบางขุนพรหมพี่ดูคราบโอ้โหเป็นไงนี่คราบกรุเนี่ย เห็นไหมคราบกรุปฏิเสธไม่ออกเลยนะครับคราบกรุนะองค์นี้มีตายางบางๆด้วยดิเห็นไหมเห็นตายางไหม เห็นไหมด้านหลังมีตายางด้วยนะ นี่ครับไม่ใช่พระธรรมดานะด้านหลังมีตายางด้วยพี่ตายางบางๆเลยพระบางเชียบเลยเอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่บุญครับพี่ นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์รัศมีนะพี่นะดูเนื้อดิแนวโอ้โหเนื้อโซนแบบว่าเนื้อหนึบอะแนวเนื้อหนึบเห็นไหม องค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับเป็นพิมพ์เอ่อเขาเรียกรัศมีเนาะ โอ้โหพี่ดูเนื้อดิ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็เมฆพัดครับพี่ องค์นี้เป็นเมฆพัดเก่านะนะครับเป็นของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับพี่เกอเดียวนะ นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกใช่ไหมนะเกอเดียว เกอเดียวเนื้อสวยครับพี่หลังยันตัวเดียวนะยันเป็นเส้นขนมจีนเลยไหมนะครับดูง่ายพี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเกอเดียวเอา เอาสามร้อยนะครับเกอเดียวหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยองค์นี้ องค์นี้หลวงปู่ทิมครับพี่ดูเนื้อดิเนื้อด้านในเป็นเนื้อมวลสารนะพี่มวลสารเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะเห็นไหมเห็นรอยตะกรุดไหมเห็นปลายและเห็นรอยตะกรุดไหมพี่นะครับองค์นี้หลวงปู่ทิมนะพิมพ์เล็กปู่ทิมวัดระหารไร่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็พระองค์นี้เป็นพระกิ่งเจ็ดรอบนะครับสองสี่เก้าเก้าครับพี่นะครับพระกิ่งเจ็ดรอบนะครับเนื้อนี่บอกคำเดียวเลยว่านะครับสายวัดสุทัศน์เลยไหมพระกิ่งเจ็ดรอบ สวยจริงพี่นะครับเนื้อเดิมเนื้อสวยเนื้อธรรมชาติสามร้อยบาท นะครับอ่าสามร้อยบาทนะพี่นันนะครับองค์นี้เป็นเสือ เนี่ยพี่ดูเสือดิ นะครับเสือเดิมเสือธรรมชาติเนี่ยพี่ลองดูดิ เห็นไหมเสือองค์นี้เขาลงชาติแล้วปิดทองไว้พี่น่าน่าจะเป็นไม้ไหม เป็นไม้หรือเป็นเขาอะ เนี่ยเป็นไม้หรือเป็นเขาอะพี่ มีอุดด้วยนะเห็นไหมเหลืองๆมีอุดด้วยนะเป็นไม้หรือเป็นเขาอะ เป็นเสือแกะครับพี่ นะครับเออเป็นเสือแกะครับพี่ดูดิเป็นไม้หรือเป็นเขาเนี่ย เป็นไม้มั้งเนี่ยน่าเป็นไม้นะเอาสามร้อยพี่อันนี้เก่าจริงนะครับเออลงชาติปิดทองไว้ อย่างเก่านะครับเออเก่ามากนะครับไม่ได้เก่าธรรมดาพี่เก่ามากนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่ นี่ นะครับพ่อเขียนหน้าริงมาดูดิโอ้โหพี่ดูเลยไหมสาขึ้นเป็นแดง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 เลยเห็นไหมนะครับเออสาขึ้นนะ สวยเอาสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับพระชัยพิมพ์ห่มคลุมเนื้อสำริดพระชัยพิมพ์ห่มคลุมครับพี่นะครับเนื้อสำริดนะ สามร้อยบาท นะครับพระชัยพิมพ์ห่มคลุมนะครับแล้วก็นางพญาพิมพ์ใหญ่อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับนางพญาครับพี่พี่ดูเม็ดกรวดดินางพญาพิมพ์ใหญ่อยู่ในกรอบสแตนเลสนะ ดูดิ เห็นไหมนางพญาพิมพ์ใหญ่พี่อยู่ในกรอบสแตนเลสสวยเดิมธรรมชาตินะครับพี่พี่สวยเดิมธรรมชาติ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญนี้พี่นะเป็นของหลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อีกครับพี่ ดูความสวยคมชัดลึกเดียว นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อีกนะ สวยจริงนะครับสวยจริงและได้เดิมจริงด้วยเอา เอาสามร้อยพ่อแดง นะพ่อแดงเอาไปสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงครับพี่ พ่อตาบนี่นิกเกิลเดิมนะนับนิ้วนี่เป็นร่องร่องร่องเลย แนบเออนิ้วเป็นร่องเลยพี่แนบหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเหรียญแท้ดูง่ายๆแนบเหรียญแท้คือดูง่ายสบายตาเลยพี่นะพระอยู่ในฟอร์มสวยเลยพี่ พ่อตาบ พ่อตาบสามร้อยพี่คิดดูแล้วกันนะครับราคานะครับขายเป็นแบบเขาเรียกอะไรขายแบบแบ่งกันจริงๆเนี่ยในช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะนับแบ่งกันจริงๆอันนี้เป็นหลวงพ่อเกษมเมื่อพี่ปีหนึ่งห้าเนี่ยเหรียญกลมเนี่ยเหรียญก็แท้ดูง่ายนะ เหรียญกลมหลวงพ่อเกษมพี่อันนี้ห้ารอบนะ เนี่ยมาดูได้เลยเนี่ย เหรียญนี้จะมีเม็ดเห็นไหมเม็ดเป็นก้อนกลมๆไหมเม็ดกาก เอา สามร้อยบาทนะครับไม่แรงพี่ผมบอกแล้วเช้านี้ไม่แรงแน่นอนนะครับมาแบบเบาๆนะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อพวงนะพี่นะปีหนึ่งหนึ่ง นี่ก็เหรียญแท้ไหมนะครับเหรียญแท้ๆทั้งนั้นนะครับอยู่ที่เอ่อพี่ๆจะเก็บกันหรือเปล่านะครับอันนี้ในงานบรรจุอัฐินะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนครับพี่ นะครับหลวงพ่ออ้วนเสก เหรียญนี้มีประสบการณ์นะนะครับพี่ๆจ๋าลองไปสอบถามพื้นที่ได้เหรียญนี้มีประสบการณ์นะ เอาสามร้อยบาทนะครับพ่อพวงวัดหนองกระโดนพี่ราคาสามร้อย นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพินวัดอะไรนะวัดบางหัวเสือไหม เนี่ยปิดตาเนี่ย นะครับปิดตาเนี่ยพี่ดูดิ หลวงพ่อพินไหมน่าจะใช่นะ โอ้โหเนื้ออย่างแห้งเลยพี่ เนี่ยพี่พี่เนื้ออย่างแห้งเลยพี่นะหลวงพ่อพินวัดบางหัวเสือเนี่ย พ่อพินเอา สามร้อย เนี่ยครับพ่อพินวัดบางหัวเสือนะนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นเอ่อท่านอธิการชุ่มวัดท่ามะเดื่อเนี่ยพี่นะพระอธิการชุ่มวัดท่ามะเดื่อ เนี่ยวัดท่ามะเดื่อ ก็สวยเดิมธรรมชาติพี่ไหม ตัวหนังสือเป็นแท่ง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 เลยพี่สวยเดิมธรรมชาติเนี่ยครับองค์นี้เป็นเอ่อท่านอธิการชุ่มวัดท่ามะเดื่อนะ ท่ามะเดื่อเอา เอาสามร้อยนะครับท่ามะเดื่อ แล้วก็ขี้ตาครับพี่นะครับองค์นี้คาบเผื่อติดอยู่เนี่ยเนี่ยรูปอ่าเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะโอ้โหดูดิ คาบเผื่อยังติดอยู่เลยพี่นะครับเออคาบเผื่อคาบใครนะครับนะเขียวๆนะ คาบเผื่อคาบใครยังติดอยู่เลย นะครับแล้วก้นเดิมๆเลย สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแบบรัวๆเลยอันนี้น่าจะเป็นพระสายพิจิตรครับพี่ หลวงพ่อเพชรไหมเนี่ยอู่ขึ้นอู่ลงนะนะครับหล่อโบราณครับพี่อันนี้สไตล์การหล่อโบราณนะหลวงพ่อเพชร สามร้อยบาทนะครับสไตล์การหล่อโบราณนะสามร้อยแล้วก็องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับเนื้อผงน้ำมัน เนี่ยหลังซิวรี เห็นไหมผงน้ำมันหลังศิวลี เอา เอาไปสามร้อยบาทนะครับผงน้ำมันหลังศิวลีนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ นะครับซึ่งน่าจะเป็นเนื้อเนื้อแบบมีน้ำหนักอะพี่นะเปียกทองอะ เนี่ยเนื้อแบบมีน้ำหนักนะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบมงกุฎอะไรประมาณนี้นะผมเอาสามร้อยแล้วกันพี่เพิ่งได้มาเลยเนี่ย แบ่งให้ เนี่ย น่าจะเป็นวังหน้าวะพี่สามร้อยบาทนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าเราไม่เคยได้มานะครับไม่เคยได้มาเลยแล้วก็สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่นับเนื้อเกลียศาสตร์นะครับเนื้อเขาจะมีความใสไหม วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อกระยาศาสตร์นะพี่ เนื้ออันนี้คือเรียกว่าวัดระฆังเขาจะเนื้อจัดจ้านพี่มวลสารเขาจะจัดจ้าน เห็นไหมมวลสารเขาจัดจ้านเลย ผมเอา ผมเอาห้าร้อยวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับข้างปีด้วยเอาไปห้าร้อยบาทนะครับขุนแผนอุ้มนาง นะครับพี่ดูเนื้อขุนแผนเห็นไหมขุนแผนอุ้มนางนี่ครับอันนี้นางที่ชัดเจนมาก อุ้มนางเอาสามร้อยบาทนะขุนแผนนะ แล้วก็องค์นี้เป็นพิมพ์สมาธิครับพี่นะผมดูเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะนะปกติพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับนะอันนี้เป็นพิมพ์สมาธินะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อย่นหมดแล้วพี่ เห็นไหมเนื้อย่นหมดแล้วพี่ เอา สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทพระกิ่งครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์นะครับอ่าเป็นวัดวังกระโจมครับพี่เจ้าคุณนอใช่ไหมนะครับน่าจะเป็นเจ้าคุณนอนะ เนี่ยพี่ลองดูดิแนวน่าจะเป็นพระกิ่งเจ้าคุณนอนะ แนววังกระโจมอะพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับพระกิ่ง พระกิ่งสามร้อยนะครับพระกิ่งสามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่โบสถ์พราหมณ์แนวพระพิฆเนศโบสถ์พราหมณ์ครับพี่นวสุทัศน์สองสี่แปดห้าใช่ไหมประมาณปีแปดห้าไหมถ้าจำไม่ผิดนะนะครับองค์นี้เป็นเนื้อออกแบบว่าเป็นเนื้อชินอะ เป็นชาอันนี้เก่าแน่พี่นะไม่ต้องกลัวลอกเลียนแบบนะอันนี้เก่าแน่นอนนะครับองค์นี้ผมเอา เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ นะหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่ดูเนื้อดิ เอา เอาไป สามร้อยบาทนะครับเออสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่บางขุนพรหมนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ อ่าพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งมีก้อนอยู่แล้วเอ้ยพิมพ์อันนี้เป็นเส้นด้ายใหญ่ เนี่ยดูฐานได้ไหมฐานได้เป็นขีดๆไหมเส้นด้ายพี่อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะ อันนี้เป็นบางขุนพรหมครับพี่นะครับโอ้โหพี่ดูคาบเดี๋ยว เป็นก้อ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 นเลยไหม เอาห้าร้อย เส้นด้ายใหญ่เอาห้าร้อยบาทนะครับบางขุนพรหม นะครับสวยเดิมธรรมชาติแน่นอนนะครับพี่พี่สวยเดิมธรรมชาติแน่นอนนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้เป็นจอบเล็กพ่อเงินบางคานเนี่ยพี่นะครับจอบเล็กนะหลวงพ่อเงินบางคานเนื้อเหลืองอมเขียวเลยพี่ส่องไปนี่เหลืองอมเขียวแน่นอนนะครับเหลืองอมเขียวแน่นอนเอาสามร้อย สามร้อยหลวงพ่อฉุยนะครับพ่อฉุยคงคารามครับพี่นะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะดูหน้าดูตาดูโหนกแก้มโหนกคิ้วจมูกปากนะครับ พ่อฉุยคงคาราม นะครับพ่อฉุยคงคารามขอห้าร้อยบาทนะพี่เหรียญเดิมแน่นอนครับพี่นะครับเขาเลี่ยมจับขอบไว้นะครับเจ้าของเขาแกะออกนะครับแกะออกแล้วเอามาให้เนี่ยดูดิเอาห้าร้อยบาทนะพ่อฉุย พ่อฉุยแล้วก็ขุนแผนอุ้มไก่ นะครับพี่พี่จ๋าขุนแผนเป็นขุนแผนอุ้มไก่นะเนื้อสวยมากพี่ดูเนื้อเนี่ย อุ้มไก่ไม่ใช่เนื้อธรรมดาแน่นอนพี่นะครับเนื้อทั่วไปไม่ได้มีให้พบเจอแน่นอนสำหรับแบบนี้นะอุ้มไก่ อุ้มไก่ผมเอาสามร้อยนะครับขุนแผนอุ้มไก่นะสามร้อยบาท นะครับพี่พี่จ๋าขุนแผนอุ้มไก่พี่สามร้อยบาทนะครับขุนแผนอุ้มไก่แล้วก็องค์นี้พี่ปู่สุกปากคลองมะขามเท่านะครับเนื้อแดงนะ นะครับเนื้อแดงนิยมนะนะครับเห็นไหมพิมพ์รัศมีนะเนื้อแดงนิยมเลย รอยจานบางๆเอาห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับปู่สุกปากคลองมะขามเท่าเนื้อตะกั่ว เห็นไหมปู่สุกปากคลองมะขามเท่าเนื้อตะกั่วพี่รอยจานเดิมอันนี้จานจมเห็นไหม เนี่ยรอยจานยังขีดๆอยู่นะ รอยจานจมเอา เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่ นิยมองค์นี้เป็นเนื้อที่แบบว่าเขาเรียกคราบตะกันแดงๆยังอยู่เลยดูดินิยมเนี่ย นิยมองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับหูพี่ช่อเดิมๆแบบเนี้ยเนี่ยดูดิ ช่อเดิมแบบเนี้ยพี่ปฏิเสธไม่ออกนะครับพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยเอาห้าร้อยบาท นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นปลก นะครับนะเป็นปลกครับพี่นะปกสนิมแดง น่าจะเป็นของลพบุรีนะดูเนื้อดิ นะครับปกลพบุรีพี่เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับตะกั่วสนิมแดงขอห้าร้อยบาทนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงขอห้าร้อยนะครับแล้วอันนี้อยู่ในซองเลยพี่นะครับสามองค์ เนื้อชินเนี่ย พระแท้ทั้งนั้นเลยพี่ดูเลย เนี่ย ขึ้นกูไหนเอ่ย ดูดิ เนื้อชินนะสามองค์สามองค์ผมเอา สามองค์เอาห้าร้อยบาท ราคาอย่างคุ้มพี่องค์ละร้อยกว่าบาทนะครับพระแท้ๆนะสามองค์เอา เอาห้าร้อยบาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้เลยพี่ สำหรับองค์นี้นะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อพิษนะพี่นั้นนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังครับพี่นะครับโอ้โหนี่ใช้มาศึกเลยพี่นะครับใช้มาศึกศึกเลยพี่เห็นไหมนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ เอา สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังนะพี่นะนะเหรียญช้ำหน่อยนะครับนะแบ่งปันกันไปในยามเช้า นะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับปู่สุกปากคลองมะขามเท่านะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์หัวหาดแนวหัวหาดส้มเสี้ยวประมาณนี้นะนะครับพี่ดูบัวดิอ่าดูบัวดูมือดูพิมพ์ดูทรงนะครับนะดูฟอร์มธรรมชาติพระ นะครับสำหรับองค์นี้นะครับเอา สามร้อยบาท นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่าสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้เป็น เอ่อพระครูบวร ธรรมกิจนะครับสองสี่เก้าศูนย์นะครับพี่พี่สองสี่เก้าศูนย์นะพี่นะวัดบ่อเงิน นะครับสองสี่เก้าศูนย์วัดบ่อเงินครับพี่นะครับวัดบ่อเงินองค์นี้นะครับธรรมชาติจริงๆพี่ดูดิ นะครับเนี่ยพระครูบวรธรรมกิจนะครับสองสี่เก้าศูนย์นะเอาห้าร้อยบาทนะครับสองสี่เก้าศูนย์ เอาไปห้าร้อยบาท นะครับสองสี่เก้าศูนย์นะพี่นะนะครับแล้วก็อ่าองค์นี้เลยพี่นะครับเตารีดนะครับองค์นี้เนื้อเหลืองหลวงปู่ทวดนะพี่นะน้ำช่อยังอยู่เดิมๆเลยนะครับพี่จ๋าช่อยังอยู่เดิมๆเลยพี่สวยเดิมธรรมชาตินะครับพี่ดูดิเห็นไหมสวยเดิมและธรรมชาตินะครับเอาแล้วพี่เอ้ยดูเนื้อเดี๋ยวไหมนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเหลือง นะครับพระครูบวรธรรมกิจนะดูดิ สวยและธรรมชาติ นะครับองค์นี้เอา เอาเก้าร้อยบาท นะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็เม็ดนี้เลยพี่แนวสำหรับเม็ดนี้นะดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมนะครับเม็ดนี้เป็นเม็ดแร่นะครับนะเป็นเม็ดแร่ครับพี่นะครับองค์นี้เหมือนจะเป็นเม็ดลูกสะกดอ่ะ เห็นไหมดูดิ นะครับเป็นเม็ดแร่เหมือนเป็นเม็ดลูกสะกดอ่ะเอา เอาห้าร้อยบาท นะครับเม็ดนี้นะเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขครับพี่นะครับปู่สุขเนื้อชินครับพี่นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับเป็นรูปทรงยืนนะครับ ปากคลองมะขามเท่า นะครับด้านหลังครับพี่ด้านหลังก็จะเป็นคาบทองแนบนะคาบทองที่ฝังอยู่ในเนื้อนะครับคาบทองที่ฝังอยู่ในเนื้อครับพี่นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับองค์นี้เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะพี่นะนะครับนางพระยาครับพี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์สังคติแนวนางพญาอยู่ในเลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมเดิมแน่นอนนะพี่นะนะครับนางพญานะพี่นะนะครับอยู่ในเลี่ยมครับพี่นะครับแก้วจะกรอบเลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบธรรมชาติเลยพี่ นางองค์นี้ผมขอ ห้าร้อยบาทนะครับสวยแน่นอนพี่ดูดิแก้วจะกรอบเดิมๆเลยพี่นะครับราคาแบบเบาๆนะห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญโล่นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพรหมครับพี่นะครับเป็นเหรียญโล่นะครับดูเนื้อดิ นะครับเป็นเหรียญโล่นะครับแล้วเหรียญพระพรหม นะครับสวยเดิมธรรมชาติ นี่เหรียญพระพรหมเนี่ย นะครับเห็นไหมเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะนะครับเป็นเหรียญโล่เหรียญพระพรหมนะเหรียญพระพรหมผมเอาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญพระพรหมนะครับหลวงปู่ศรีวัดสแกหรือเปล่านะครับองค์นี้สวยแน่นอนนะครับห้าร้อยบาท นะครับหลวงปู่นายนะครับองค์นี้เป็นเหรียญครับพี่นะครับเหรียญออกผิวรุ้งเลยนะนะครับพี่พี่เหรียญออกผิวรุ้งรุ้งเลยพี่นะครับหลวงปู่นาย นะครับปู่นายบ้านแจ้งนะครับสวยจริงๆพี่นะครับสวยและธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ยหลวงปู่นายนะ ปู่นายผมเอาสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่นายแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับหลวงพ่อนะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่นะเป็นเนื้อเหลืองมีเอ่อมวลสารอุดอยู่ด้านล่างนะพี่นะมีมวลสารอุดอยู่ด้านล่างนะครับสวยเดิมธรรมชาติหลวงปู่สุขวัดโพไซทองเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับปู่สุขวัดโพไซทองนะนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้จะเป็นหนองหลวงฐานสูงนะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับหนองหลวงฐานสูง นะครับเอาสวยเดิมธรรมชาตินะพี่นะครับหนองหลวงฐานสูงนะ เนี่ยสวยเดิมธรรมชาตินะพี่นะครับช่อเดิมด้วย นะครับช่อเดิมด้วยพี่เอาเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นันนะครับเป็นสมเด็จครับพี่นะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อโบยหรือเปล่าพี่นะครับเป็นเนื้อเหลือง เนี่ย สมเด็จเนื้อเหลืองนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อโบยหรือเปล่าพี่ เนื้อเหลืองเอาเอาไปสามร้อยนะครับสมเด็จนะพี่นะนะครับสมเด็จองค์เล็กๆครับพี่คะแนนเนื้อเหลืองสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็สมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์เอ่อเขาเรียกอะไรเกศบัวตูมนะครับเป็นบางขุนพรหมเกศบัวตูมครับพี่นะเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับไม่ค่อยได้พบเจอทั่วๆไปแน่นอนนะครับเกศบัวตูมครับพี่นะครับด้านหลังครับพี่ดูคราบเลยคราบอ่อนๆเบาๆบางๆนะครับพี่พี่คราบอ่อนๆเบาๆบางๆครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเกศบัวตูมนะนะครับเกศบัวตูมเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เลยนะครับองค์นี้น่าจะเป็น อ่าเดี๋ยวให้ดูนะพี่นะเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยองค์นี้น่าจะเป็นเออเขาเรียกว่า เออเขาเรียกอะไรนะพระราหูนะครับนะเออพระราหูอยู่ในตลับเดิมๆเลยพี่นะมีสีผึ้งด้วยนะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับมาแบบนี้เลยพี่เดิมๆเลยเอา เอาห้าร้อย นะครับพระราหูนะเนี่ยใส่สีผึ้งให้เดิมๆเนี่ยใส่มาแบบเดิมๆเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับรูปหล่อพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินครับพี่สวยจริงนะครับพี่ดูเนื้อดินะครับเนื้อนี่แห้งนี่สวยผิวเลยพี่เฮ้ยนะครับแห้งสวยผิวเลยเป็นไงนี่ช่อเดิมนะครับช่อเดิมช่อธรรมชาติเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วพี่นะครับนะองค์นี้พี่นะนะครับหลวงพ่อเงินครับพี่พิมพ์นิยมนะครับนิยมองค์นี้ขอสามร้อยบาทนะครับเนื้อเหลืองนะครับรายการสุดท้ายของเรานะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ